นายอำเภอเกาะสมุยร่วมสวดมนต์ข้ามปี ณ วัดศรีทวีป เมื่อค่ำวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ภายในวัดศรีทวีป พระปลัดนรุโรจน์ ชานาสโก เจ้าอาวาสวัดศรีทวีป ได้จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี โดยในพิธีนายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมสำหรับการสวดมนต์ข้ามปี ตามวิถีของชาวพุทธ เป็นการเสริมสิริมงคล ก้าวข้ามปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่ผ่องใส การสวดมนต์เป็นการฝึกจิตสมาธิภาวนาได้เป็นอย่างดี เสริมสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น และขจัดสิ่งไม่ดีให้ผ่านพ้นไป เริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับปีใหม่ที่ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และยังเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพระพุทธศาสนา ซึ่งการสวดมนต์ข้ามปีนั้นถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง เพื่อเข้าสู่ปีใหม่ๆ ในการที่จะรับความโชคดี ความสุข ความราบรื่นตลอดปีตลอดไป นอกจากนี้ บทสวดมนต์สามารถนำไปปฏิบัติด้วยการสวดมนต์ก่อนนอน หรือตลอดปี ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ตนเองอีกด้วย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย